สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาอยู่ที่หัวลำโพงอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อตั๋วนะครับ ในราคาเจ็ดบาท เพื่อที่ผมจะไปยังสถานีหัวตะเข้นะครับ โดยเป้าหมายที่ผมจะไปนะครับก็คือตลาดเก่าร้อยปีหัวตะเข้นั่นเองนะครับ ก็ที่นี่นะครับมีทั้งงานศิลปะมีทั้งอาหารนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของวิถีชุมชนชาวบ้านให้เราได้ไปดูกันครับวันนี้ผมก็ นั่งรถไฟในรอบ สิบโมงสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะไปยังสถานีหัวตะเข้ โดยตลาดหัวตะเข้นะครับก็จะตั้งอยู่ในเขตลาดกระบังของกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ซึ่งก็เป็นตลาดที่มีอายุเก่าแก่มากกว่าร้อยปีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นชุมชนที่มีความคลาสสิกอีกที่หนึ่งนะครับ อ่านะครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับสถานีหัวตะเข้ครับผมก็จะลงที่สถานีนี้นะครับ แล้วก็จะเดินต่อเพื่อเข้าไปยังตลาดหัวตะเข้นะครับ แต่ว่าฝนค่อนข้างตกเยอะครับอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับแต่ว่าการเที่ยวนะครับเราก็ต้องรู้จักเตรียมพร้อมนะครับ ผมก็เอาร่มมาด้วยนะครับ สีชมพูเลยนะไม่เข้ากับตัวผมเลยนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเดินไปตรง ริมคลองนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานีรถไฟนะครับ ก็ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีทางเดินที่เป็นปูนซีเมนต์นะครับ ลัดเลาะไปตามคลองนะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับระยะทางเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเลยนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าเดินแล้วมันก็เพลินดีนะครับเพราะว่ามันเป็นลัดเลาะริมคลองแล้วเราก็เจอกับวิถีชาวบ้านต่างๆมากมายนะครับ แล้วเราก็จะไปเลี้ยวนะครับซ้ายตรงที่สะพานนะครับเราไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายไปตามทางซีเมนต์เข้าไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเจอกับตลาดนะครับ แล้วเราก็เดินมาจนถึงที่นี่แล้วนะครับ ก็พบกับบรรยากาศงานศิลปะนะครับ ถึงแล้วครับตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมบรรยากาศข้างในตลาดกันดีกว่านะครับ เราเดินเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าข้างในตลาดเนี่ยจะมี ความสวยงามหรือว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเราเดินไปดูกันเลยครับ นี่ครับก็ร้านส้มตำนะครับมีซุ้มเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนะครับเป็นนี่ครับใครที่ชอบกระบองเพชรนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีต้นกระบองเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านค้าในตลาดโดยรวมกันนะครับเราไปดูกันเลยครับ และผมก็มาแวะตรงร้านนี้นะครับ เป็นร้านขายผัดไทยนะครับ ก็สั่งไปหนึ่งจานนะครับ โดยร้านนี้นะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับ ก็ชมบรรยากาศริมน้ำกันไปสักนิดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ผัดไทยกุ้งสดนะครับ ในราคา สี่สิบบาทครับ เราไปกินกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาที่ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะครับ ร้านนี้ก็บรรยากาศเรียกได้ว่าดีไม่แพ้กับร้านแรกเลยนะครับ ว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ผมก็สั่งมาเป็นอันนี้ครับ เป็นเกี๊ยวกุ้งต้มยำนะครับน้ำข้นมาเลยนะครับ ในราคา สี่สิบบาทนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำเปล่าน้ำแข็งก็สิบบาทนะครับ เราไปกินกันเลยครับ จากนั้นก็จะซื้อขนมกินหน่อยนะครับนี่ครับขนมไทยนะครับเป็นขนมสายบัวนะครับราคายี่สิบห้าบาทนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาดูนิทรรศการงานศิลปะหน่อยนะครับ เราเข้าไปในอาร์ตแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับก็ จะมีงานศิลปะให้เราดูมากมายนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่า มีงานศิลปะที่สวยงามยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับผมก็จะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ด้านหลังของตลาดหัวตะเข้นะครับก็มีงานกราฟฟิตี้สวยๆนะครับแล้วก็ ลักษณะของบ้านริมน้ำของชาวบ้านด้วยนะครับเราไปดูกันเลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเดินทางกลับนะครับ โดยผมก็จะเดินกลับไปทางเดิมนะครับ แล้วก็ไปยังสถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับ เพื่อที่จะซื้อตั๋วนะครับในราคาเดิมครับ เจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ระหว่างที่รอรถไฟนะครับ ก็ ซื้อกาแฟสักหน่อยครับ เพื่อกินค่าเวลาไปนะครับ ในราคา ยี่สิบห้า บาทครับ เอาละครับ ก็ ขอสรุปรายจ่ายนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จ่ายเงินไปทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ เพราะนั้นทริปนี้เนี่ยจ่ายไปแค่ร้อยกว่าบาทนะครับ รถไฟก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถไฟกลับแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ